สวัสดีครับ อยู่กับผม Lukus Matin นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เกม มัสยามรัสรี มัสมารี ช่างมันเถอะไพ่ PG เกมใหม่ มา มีทุนมาที่ 3,500 นะครับ มาดูตารางการจ่ายกันเลย มา ตัวแพง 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 ประมาณนี้ scatter เป็นรูป รูปบ้าน มา ขอดูนอกก่อนนะ ดูลายนอกกันนะ จะมีอะไรให้ survey เซอร์ไพรส์ป่ะ <coughs> โอเค มา ไม้แรก ขอ bet 5แล้วกันเบาๆ ทุนไม่ได้หนาอะไรมากมาย มาลุ้นให้มันแตกยับกันนะ มันจะยับหรือเปล่า เราจะยับ มา เก็บคูณนะครับสำหรับช่องนี้เป็นตัวคูณเริ่มที่2มันจะรีใหม่เรื่อยๆนะ โอเคนี่ มา โอเคยังไร เก็บคูณกันไปก่อนครับเพื่อนๆ คิว1ไป ยังไม่มา อยู่ด้านหลังมีเปอร์เซ็นต์นะ โอ้โห ตัวแพง ว่าไป2ลุ้นให้มันเป็นวายเพื่อนๆ เกมนี้ต้องลุ้นวายอย่างเดียว นี่เห็นไหม วายมาก็คือไม่มีประโยชน์เลย นี่เลย นี่ประมาณนี้ ไม่แตกก็ขึ้นอยู่กับวายเลยเพื่อน นี่ครับ วายมาดีก็มีตังค์อะ วายไม่มีก็ประมาณนี้เลยเพื่อนๆ โอ้โห เรียบร้อย จ่ายมา15 11 เท่า หมายแรกไม่ได้ซีเรียสอะไร นี่ไง ข้างนอกไหลอย่างดี ผมว่าเราน่าจะ หาข้างนอกไหม bet 7ข้างนอกแล้วกัน จะมี combo คอมจอยไหม หา combo ลาย combo อ่ะ นี่ นี่ วอลสะบัด วอลสะบัดเพื่อนๆ เอ้าเรียบร้อย เป็นไง ถ้าผมมันของจริงว่ะ <coughs> มาครับของฟรี bet 7นะ ของฟรี bet 7ถ้าซื้อราคาก็อยู่ประมาณ 500ป่ะ 500 เท่าไหร่ จำไม่ได้ โอ้โห วายมาอย่างดี วายมาอย่างแจ่ม <coughs> เหลือไวไว้ให้หน่อยนะ อย่าเพิ่งใช้หมดล่ะ โอ้โหพลาดจัดเลย อีวายมา เจ๊เก็บคูณไป ทำไมมันสับกันแบบนี้วะ ลายมั่วซั่วตัวเหลมาก ดูตัวมันแตกดิครับ มันไม่ให้ในช่องคูณอะ เคของฟรีน่าจะไม่มีอะไรอะ โอ้โหวาย ประมาณนี้เพื่อนๆ โอ้โหวายหมด วายหมดจบเลย160นะครับ วายหมดเท่ากับจบเลยนะ โอเค9เต็มกระดาน เปลี่ยนเป็นวาย3ช่องนี่คือรวย แต่ไม่น่าจะมาได้ ยาก โอเค ได้มาที่300นะครับ ของฟรีคิดอะไรเยอะ แต่ถ้ามันแตกก็น่าจะดีอยู่นะ ไม่ต้องให้หาอะไรมากมายอะ แตกมาเลยอะไรเงี้ย นี่ไง คอมโบคอมจอยไปดิ โอเค ไปกันต่อ วาย3มาดิ เฮ้ย แน่ เล่นลิ้น มีเล่นลิ้น โอ้โหว่าวยับ ว่าวยับแบบนี้เข้าเองป่ะ อ้าวมา อ๋อโอเค ราคาซื้อ525นะ ลุย ซื้อเองเลย มันไม่แตกก็ซื้อเลย ไป เอาเปิดมาก็วายเลย แต่ไม่ได้ครับ โอ้ เปิดหน้ามาอย่างดีอ่ะ อย่าเพิ่งหายเพื่อน แต่ว่าเปลี่ยนได้เอี้ยมาก เปลี่ยนได้เอี้ยมาก น่าจะรู้ชะตากรรมแล้วเหรอครับเพื่อนๆ ชะตากรรมของผม แล้วไปอยู่ทำไมตรงหลังอะ ไม่เข้าใจวัยรุ่น เรียบร้อย แล้วมันเป็นตัวถูก โอ้จะบ้า ตัวแพงมีตั้งเยอะตั้งแยะ เรียบร้อย มา 50ขอไปเบ็ด10เลยแล้วกันเพื่อน ตัวแพงลงไหม ตัวแพงลงไหม จึ๊ดโอ้โหแล้วไม่แตกวาย เพิ่งแตกนะ ไป ไม้สุดท้ายของค่ำคืนนี้สำหรับเกมนี้ ขอกำไรเถอะ กำไรมาเถอะ กำไรกำไรกำไร โอ้โห อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหโอ้โห เฮีย450คูณน้อยไปหน่อยว่ะ โอ้มาอย่างงาม โอ้มาอย่างงี้ก็สวยเลยอ่ะ ป้าดเพื่อนๆป้าดเมื่อกี้นะ โอเคเก็บคูณไปก่อนนะครับ เก็บคูณกันไป เอ้ยโอ้โหนึกว่ามาด้วยช่อง4อ่ะ ไม่มากับเขาเลยนะ โอเคขึ้น 1,000 หวังให้มันไปต่อนะเพื่อนๆนะ วายโดดก็ดีเลยถ้าวายโดดมา เก็บไปก่อน แค่ไหนก็เอา เรียบร้อยวาย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย อุ้ยเปลี่ยนดีๆนะ โอ้โห ตัวแพงไม่จ่ายนะครับ โอเคมีกำไรนะเพื่อนๆนะ <coughs> กำไรมาประมาณ400โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยเพื่อน เกมนี้เป็นเกมที่ผมชอบแบบชอบเลยมันแตกดี ก็ไปตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ